ตามการสะสม
เรื่องที่ไม่เข้าใจตอนนี้ก็คือเรื่องการเกิดดับของจิตและรูปที่ว่ารูปดับเป็นสิบเจ็ดขณะของจิตเนี่ยนะคะ แล้วก็คิดต่อไปว่ารูปที่พูดถึงอันนี้หมายถึงอะไร
ทำไมทรงแสดงเรื่องรูปมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ ต้องทราบพุทธประสงค์ด้วยนะคะ ใครจะรู้รูปซึ่งมีอายุสิบเจ็ดขณะของจิตบ้าง แล้วใครรู้และทรงแสดงเพื่ออะไรและเพราะอะไร
พระพุทธองค์ทรงทราบนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ทราบว่า ท่านแสดงเพื่ออะไรแต่
ค่ะ เพื่อจะให้เรารู้หรือว่าเพื่อให้เข้าใจว่าทุกอย่างนะคะเป็นอนัตตา ตลอดชีวิตมาเนี่ยนะคะ เป็นอัตตา ไม่ว่าเราจะฟังธรรมะเรื่องธาตุเรื่องอายตนะเรื่องอายุของรูปสิบเจ็ดขณะทั้งหมด เพื่อให้เข้าถึงความเป็นอนัตตาเท่านั้นค่ะ ความเป็นอนัตตาไม่ใช่ขณะอื่นนะคะ เดี๋ยวนี้ที่กำลังเห็น ขณะ
เข้าไปคิดถึงพยายามหาเหตุผลค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ถามตัวเองว่ารู้ได้ไหม
ตรงที่เป็นสิบเจ็ดขณะนี่เราก็ไม่ทราบ
ไม่ได้ ค่ะ สิบเจ็ดขณะรู้ไม่ได้ก็รู้ไม่ได้
รู้ไม่ได้
แต่สิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ยรู้ได้ไหม
นะคะ รู้ได้ค่ะ
ค่ะ
จะให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายว่าพระธรรมเป็นเหมือนกับกระจกอย่างไรครับ
เวลาดูกระจกเห็นอะไรคะ
เห็นเป็นตัวเองครับ
ค่ะ เห็นรูปค่ะ
ครับ อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่าความเป็นไปของธาตุครับ
ค่ะ ความเป็นไปของธาตุนะคะ คือเมื่อมีปัจจัยจึงเกิด ถ้าไม่มีปัจจาธรรมะก็ต่างกันนะคะ โดยสองเพศคือในเพศบรรพชิตและในเพศของคฤหัสถ์ สำหรับพระสุตตันตปิฎกเนี่ยค่ะ ก็แสดงความหลากหลาย ความไม่เที่ยง ตั้งแต่อดีตนานแสนนาน ก่อนที่จะได้ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตของแต่ละคน แม้แต่ของพระองค์เอง ของท่านพระสารีบุตร ของท่านพระมหาโมคคัลลานะ ก็มีอกุศลกุศลมากมายนะคะ และก็ทรงแสดงไว้เพียงบางส่วน เพื่อให้เห็นว่าธรรมะเป็นธรรมะ แล้วก็เป็นอนัตตา แล้วก็ไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่าจะมีบุคคลนั้นในชาตินั้นต่อมาจนกระทั่งถึงเป็นบุคคลนี้นะคะ แต่จิตก็เกิดดับสืบต่อ เพียงแต่ตั้งชื่อแต่ละภพแต่ละชาติต่างๆกันไป มีใครรู้ไหมคะ ชาติก่อนชื่ออะไร ชาติหน้าล่ะคะ ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ เพียงแต่เป็นสมมุติให้รู้ว่าบุคคลนี้คือการสะสมสืบต่อของจิตเนี่ยค่ะ ในชาติสุดท้ายก็เป็นท่านพระมหาโมคคัลลานะ หรือว่าในชาติสุดท้ายก็เป็นท่านพระสารีบุตรเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการฟังธรรมะเนี่ยค่ะ ก็เพื่อให้เข้าใจความเป็นอนัตตา อย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องไปคิดกังวลเรื่องอื่นเลย เพราะว่าแม้ขณะนี้นะคะ ได้ยินคำว่าอนัตตา แต่ก็ยังเป็นอัตตา ได้ยินคำว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏนะคะแต่ก็รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอะไร ด้วยความเคยชินนะคะเพราะเหตุว่าหลังจากที่เห็นดับไปแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดดับที่เป็นรูปเนี่ยสืบต่อ ทำให้เกิดนิมิตตะนะคะทั้งๆที่ดับแล้วก็จริงแต่การเกิดสืบต่อเนี่ยทำให้เหมือนว่ายังมีอยู่ยังคงเป็นรูปร่างสันฐานอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็หลงยึดถือรูปร่างสันฐานซึ่งเกิดจากการเกิดดับสืบต่อของธรรมะแต่ตัวธรรมะจริงๆเนี่ยนะคะก็เกิดแล้วดับแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะฉะนั้นเหลือแต่นิมิตตะที่ยังหลงจำว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงเพราะไม่รู้ความจริงว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา ถ้ายังไม่เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่เพียงปรากฏจะคลายการยึดถือไหมคะ
จะไม่
ว่าไม่ใช่อย่างอื่นเลยทั้งสิ้นนะคะนอกจากเป็นธาตุที่สามารถปรากฏให้เห็น
จะไม่
ส่วนเมื่อปรากฏแล้วเนี่ยนะคะนิมิตตะของการเกิดดับของสิ่งที่ปรากฏเนี่ยก็ทำให้สัญญาความจำเนี่ยจำไว้มั่นคงเป็นสัญญาวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเพราะเข้าใจว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยง กว่าจะรู้ความไม่เที่ยงเนี่ยก็อีกนานแต่ว่าต้องมาจากการที่ค่อยๆระลึกได้นะคะว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเพราะฉะนั้นแม้แต่ทางเดียวคือทางตาเนี่ยจะเห็นการสะสมหนาแน่นเหนียวแน่นของความไม่รู้และการยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนานมากนะคะระลึกได้สักนิดหน่อยค่อยๆเพิ่มขึ้นก็จะขณะที่ระลึกได้ก็คลายความติดข้องเพียงเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะเป็นปัจจัยทำให้มีการระลึกได้อีกแล้วก็เข้าใจได้อีกจริงๆว่าไม่ว่าจะกี่กลับมาแล้วนะคะสิ่งที่ปรากฏทางตามีปัจจัยเกิดขึ้นเมื่อมีจิตเห็นสิ่งนี้จึงปรากฏให้เห็นได้แล้วก็ดับไป โดยไม่เหลืออะไรเลยทั้งสิ้น นี่คือไม่ต้องไปนับสิบเจ็ดขณะ
ค่ะ
แต่ว่าฟังนะคะทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าทรงแสดงอุปการะให้เข้าถึงความเป็นอนัตตาโดยนัยยะของพระสูตรต่างๆซึ่งถ้าไม่มีธรรมะเนี่ยจะมีพระสูตรมีพระวินัยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะแต่เนื่องจากธรรมะหลากหลายแต่ละขณะแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยมากมายก็ทรงแสดงตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆแล้วก็ทรงแสดงนะคะธรรมะที่ไม่กล่าวถึงบุคคลเป็นตัวธรรมะจริงๆโดยละเอียดยิ่งจึงชื่อว่าอภิธรรมะอภิหมายความว่ายิ่งหรือละเอียดนะคะแม้แต่จะกล่าวว่ารูปมีอายุเท่ากับการเกิดดับของจิตสิบเจ็ดขณะนี่ก็โดยนัยยะของอภิธรรมะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เห็นตามความเป็นจริงว่าควรติดไหมในสิ่งซึ่งปรากฏเหมือนจริง เหมือนเที่ยงแต่ความจริงก็คือรูปนั้นดับไปแล้วเพราะเหตุว่าสิบเจ็ดขณะนี้
ค่ะ
ประมาณไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าในขณะนี้เหมือนเห็นได้ยินพร้อมกันเนี่ยค่ะความจริงจิตเกิดดับเกินกว่าสิบเจ็ดขณะ
ค่ะ
แล้วจะมีรูปอะไรเหลือ ความจริงเป็นความจริงแต่ไม่รู้เนี่ยลองคิดดูสิคะขณะเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะมีแขนมีขาอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่า เวลาที่เสียงปรากฏเนี่ยค่ะ มีหัวเข่ามีผมมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ปรากฏเลย มีแต่เสียงกับได้ยิน แต่ความไม่รู้และความจำเนี่ยก็ยังเป็นเรานั่งแล้วก็ได้ยินเสียงนะคะ เด็กวิ่งสุนัขเห่าเป็นต้น ทั้งๆที่ไม่มีเลยค่ะ ขณะนั้นมีแต่เสียงกับได้ยิน ถ้าสามารถที่จะเข้าถึงธรรมะจริงๆนะคะ จิตเกิดขึ้นทีละหนึ่งขณะ รู้อารมณ์ทีละอย่าง ไม่ปะปนกันเลยแต่ละทาง ทางตาเนี่ยจะให้เป็นเสียงปรากฏไม่ได้ ทางหูก็จะให้เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาปรากฏไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าแยกชีวิตออกละเอียดมากนะคะ ก็คือชั่วขณะที่มีการเห็นบ้าง การได้ยินบ้าง การได้กลิ่นบ้าง ลิ้มรสบ้าง รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสบ้าง คิดนึกบ้าง เร็วจนกระทั่งรวมเป็นหนึ่งคือเรา เพราะว่าต่อกันไว้หมดนะคะ เหมือนเราเห็นและก็เหมือนเราได้ยิน เพราะเหตุว่าไม่รู้ความจริงของธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยค่ะ ให้เข้าใจว่าเป็นธรรมะ เพื่อเห็นความเป็นอนัตตา ตลอดหมดนะคะ จะฟังที่แล้วมา หรือจะฟังต่อไปอีก นานเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าไม่รู้ว่าเป็นอนัตตาก็ไร้ประโยชน์
ค่ะ
ไปนั่งคิดถึงเรื่อง สิบเจ็ด ขณะหรือเรื่องอะไร แต่ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว แม้แต่สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ย ระลึกได้ไหมว่าความจริงเป็นเพียงสิ่งที่สามารถปรากฏให้เห็น เท่านั้นเองค่ะ
คือจะทำให้ใจนี่ย้อนเข้าไปคิดถึง
ตา
จะให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายว่าพระธรรมเป็นเหมือนกับกระจกอย่างไรครับ
เวลาดูกระจกเห็นอะไรคะ
เห็นเป็นตัวเองครับ
ค่ะ เห็นรูปไม่ถึงใจ แต่ธรรมะที่ได้ฟังเนี่ยค่ะ รู้ไหมว่าขณะไหนเป็นกุศล ขณะไหนเป็นอกุศล
ตัวเองรู้ไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นสภาพธรรมะที่รู้ขณะนั้นก็คือเป็นปัญญาครับ
ค่ะ แต่เพียงเรื่องราวใช่ไหมคะ
ครับ
เวลานี้เราพูดได้นะคะ กุศลจิต อกุศลจิต แต่ยังไม่รู้จักจิต เพราะฉะนั้นก็เพียงแต่คิดถึงว่าจิตขณะนั้นเป็นกุศล หรือว่าจิตขณะที่เป็นอกุศลก็ต่างกับขณะที่เป็นกุศล แต่ตราบใดที่ยังไม่รู้ลักษณะของจิตจะกล่าวไม่ได้เลย เพียงแต่ว่าประมาณหรืออนุมานว่าเป็นกุศลหรืออกุศล เพราะว่าความจริงนะคะ กุศลจิตก็ดับไปเร็วมาก อกุศลจิตก็ดับเร็วสุดที่จะประมาณได้ เช่นขณะนี้ที่กำลังเห็นเนี่ยค่ะ จิตเกิดดับนับไม่ถ้วน และขณะไหนเป็นกุศลจิต ขณะไหนเป็นอกุศลจิต เพียงแต่กล่าวถึง แต่ยังไม่รู้ภาวะที่เป็นจิตนะคะ เพราะว่าถ้ากล่าวถึงจิตมีจริงๆ แน่นอนนะคะ คนตายมีแต่รูปไม่มีจิต ไม่มีการเห็น ไม่มีการได้ยิน ไม่มีการคิดนึก ไม่มีสุขทุกข์ใดๆทั้งสิ้น แต่จิตก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมองเห็นได้ด้วยตา แม้ว่ามีจริงนะคะ เพราะฉะนั้นจากการที่เริ่มเข้าใจว่าขณะนี้มีจิต แต่ยังไม่รู้ลักษณะของจิต ก็ทำให้เพียงแต่ระลึกถึงจิตนะคะจนกว่าเข้าใจสภาพของจิตเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจากการเห็นจิตเนี่ยชื่อว่าเหมือนกระจกเงาไหมคะ เพราะว่าขณะนั้นไม่ได้รู้อย่างอื่นไม่ได้คิดถึงอย่างอื่น เหมือนขณะที่กำลังมองกระจกแล้วก็จะเห็นอย่างอื่นไหม นอกจากสิ่งที่ปรากฏในกระจกชั้นใดนะคะเวลาที่สติสัมปชัญญะเกิดและกำลังรู้ลักษณะของจิตย่อมค่อยๆเห็นจิตชัดเจนขึ้นตามความเป็นจริงว่าแท้ที่จริงแล้วจิตก็เป็นแต่เพียงธาตุรู้สภาพรู้ และถ้าประจักษ์ลักษณะของจิตเนี่ยจะตรงกับความจริงไหมคะว่าจิตไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสเพราะฉะนั้นจิตขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยสว่างไหมคะ
ยังไม่ทราบจิตครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าสว่างหรือมืด
ค่ะ แต่จากการฟังนะคะ จิตมีสีต่างๆไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี มีเสียงดังเบาๆดังๆไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีมีกลิ่น
ไม่มีเหมือนกันครับ
มีรสชิมก็ไม่ได้
ครับ
นะคะกระทบสัมผัสก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแสดงถึงความเป็นนามธาตุแม้แต่เพียงคำเดียวว่าธาตุและนามธาตุเนี่ยก็ต้องไตร่ตรองจนกระทั่งสามารถที่จะเห็นความต่างกันในขณะนี้ สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเนี่ยปรากฏให้เห็น เพราะฉะนั้นไม่ใช่จิตแน่นอน ถูกต้องไหมคะเพราะว่าจิตไม่ใช่สีสันวรรณะต่างๆแต่ที่สิ่งที่ปรากฏทางตากำลังปรากฏให้เห็นขณะนี้เพราะจิตเป็นธาตุรู้ที่กำลังเห็น เพราะฉะนั้นแยกนะคะธาตุรู้มืดสนิท แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏสว่าง น่าตกใจไหมคะ ไม่มีเราค่ะเลย แต่มีธาตุรู้ที่แม้ในความมืดสนิท ก็เกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด เสียงกำลังปรากฏเนี่ยค่ะ ทีละขณะนะคะขณะที่เสียงปรากฏไม่ใช่ขณะที่สิ่งที่ปรากฏทางตาปรากฏ ไม่ใช่ขณะที่แข็งปรากฏจิตเป็นธาตุรู้ที่สามารถจะรู้ได้เฉพาะแต่ละทางทีละอย่างไม่ปะปนกันไม่ใช่เอาจิตได้ยินเสียงเนี่ยมาเห็นด้วยหรือเอาจิตที่เห็นเนี่ยไปได้ยินด้วยนะคะเป็นจิต ที่ต่างขณะอาศัยทวารแต่ละทาง ถ้าไม่มีจักขุปสาทะตรงกลางตา ไม่มีสิ่งที่จะปรากฏให้เห็นเพราะว่าจิตไม่ได้เกิดขึ้นเห็นเห็นไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตเห็นเนี่ยอาศัยจักขุปสาทะ เวลาที่จิตได้ยินเกิดขึ้นนะคะก็ต้องอาศัยโสตปสาทะซึ่งสามารถกระทบเสียงและเสียงก็สามารถกระทบเฉพาะโสตปสาทะและมีอายุที่สั้นมากนะคะทั้งสองอย่างคือเพียงแค่จิตเกิดดับสิบเจ็ดขณะ ทั้งเสียงและโสตปสาทะก็ดับแต่เมื่อกรรมเป็นปัจจัยทำให้จิตที่ได้ยินเสียงเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้ยินเสียงที่ยังไม่ดับนี่คือความน่าอัศจรรย์ของกรรมนะคะที่ขณะนี้กำลังเป็นไปกำลังทำให้มีผลคือ การเห็นบ้างการได้ยินบ้างตามควรแก่กรรมที่ได้กระทำแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจในความเป็นธาตุในความเป็นธรรมะในความไม่ใช่ของใคร เหมือนกับเวลาที่เราพูดเรื่องธาตุทุกธาตุเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้ไปเคยยึดถือธาตุนั้นๆว่าเป็นเราหรือว่าเป็นของใครเลย ธาตุเป็นธาตุเป็นสิ่งที่มีจริงฉันใดนามธาตุก็ไม่ใช่ของใครนะคะขณะนี้เป็นจิตทั้งนั้นเลยค่ะและเจตสิกที่เกิดดับไม่ต้องเรียกชื่อเลยสะสมมาอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นสำหรับแต่ละคนซึ่งสับสนกันก็ไม่ได้ด้วยนี่คือความเป็นไปของธาตุที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นไปอย่างนี้ไม่ใช่เรา ด้วยเหตุนี้นะคะการฟังธรรมะจึงเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นว่าแม้ในขณะนี้ก็มีจิตมีเจตสิกมีรูปแล้วก็กำลังฟังให้เข้าใจจิตเจตสิกและรูปที่กำลังมีในขณะนี้จนกว่าจะรู้จริงๆในลักษณะของความเป็นธาตุนะคะเมื่อรู้ว่าเป็นธาตุเป็นเราได้ไหมคะ ธาตุรู้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
เป็นเราไม่ได้ครับ
ค่ะ
อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่าความเป็นไปของธาตุครับ
ค่ะความเป็นไปของธาตุนะคะคือเมื่อมีปัจจัยจึงเกิด ถ้าไม่มีปัจจัยก็เกิดไม่ได้ ทุกอย่างที่มีในขณะนี้ค่ะ ต้องมีปัจจัยเฉพาะแต่ละอย่างจึงปรากฏเป็นแต่ละอย่างได้ เพียงธาตุดินน้ำไฟลมนะคะ มหาภูตรูปสี่ มีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชา รวมอยู่ด้วยปรากฏเป็นดอกกุหลาบปรากฏเป็นต้นไม้ปรากฏเป็นหญ้าปรากฏเป็นวัตถุสิ่งต่างๆหลากหลายมาก นั่นคือ ธาตุความเป็นไปของธาตุนะคะซึ่งเป็นรูปธาตุและรูปธาตุเนี่ยค่ะ ไม่ใช่นามธาตุเลย แต่นามธาตุเนี่ยสามารถที่จะรู้จะคิดจะจำ เพราะฉะนั้นจะวิจิตรกว่ารูปธาตุไหมคะ
วิจิตรกว่ามากครับ
ความเป็นไปของธาตุนะคะเมื่อวานนี้ความเป็นไปของธาตุที่เป็นนามธาตุและรูปธาตุเกิดแล้ว ต่างกับขณะนี้ซึ่งนามธาตุและรูปธาตุกำลังเกิดขึ้นเป็นไปหรือเปล่า แต่ วันนี้นะคะนามธาตุมาจากนามธาตุที่ผ่านไปแล้วที่เกิดแล้วดับแล้วแล้วก็มีการสะสมต่างๆกัน เพราะฉะนั้นความวิจิตรจริงๆของนามธาตุนะคะมากมายหลากหลายเพราะเหตุว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลยแต่จะปรุงแต่ง เป็นปัจจัยที่จะให้นามธาตุต่อไปเกิดขึ้นต่างจากนามธาตุที่ดับไปแล้ว อย่างเมื่อวานนี้ไม่ได้ฟังธรรมะ วันนี้มีปัจจัยที่จะได้ยินได้ฟัง ความเข้าใจวันนี้นะคะดับไปแล้วแต่ก็ปรุงแต่งที่จะให้มีความเข้าใจในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังต่อไปไม่ว่าในชาติไหนด้วย ไม่สูญหายไปเลย นี่คือความเป็นไปของนามธาตุ ซึ่งสะสมสืบต่อกุศลและอกุศล ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ละขณะในวันนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะหมดไปแล้วก็จริงค่ะ แต่ก็สะสมอยู่ในจิต ทำให้มีความหลากหลายของความคิด แม้แต่การคิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆเนี่ย จะมีใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะการปรุงแต่งของ สังขารขันธ์ ซึ่งเป็นนามธาตุ